สวัสดีครับ วันนี้มิกกี้ RPM Car Wash ครับ และ Mega Shield ครับ ขอนำเสนอครับ รถ Nissan Teana ครับผม วันนี้ครับ Nissan Teana เป็นรถสีเทาเข้มๆเลยนะฮะทำเสร็จแล้วก็ยิ่งเข้มยิ่งเงาใสครับ วันนี้เราจะไม่ทดสอบการเทน้ำราดแต่งอะไรทั้งนั้นนะฮะ ให้ดูให้ความเงาอย่างเดียวครับ อันนี้เป็นกล้องวิดีโอมือถือครับ iPhone นะครับผม อันนี้เห็นครับไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น แต่ผมกล้าบอกได้เลยว่า ลูกตาเห็นจริงกับกล้องต่างกันแน่นอน ผมก็บอกว่าลูกตาเนี่ยเงากว่าแน่ๆเพราะผมถ่ายอยู่ผมรู้เลย สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ คันนี้ต้องขอขอบคุณครับ ท่านลูกค้าครับที่ให้ความไว้วางใจฮะ แล้วก็ มีคนแนะนำมาอีกทีนึงฮะ ที่ไว้วางใจเราอย่างยิ่งครับ นี่ครับ ความเงาที่เห็นแล้ว สะท้อนเห็นข้างนอกเลยนะฮะ ในรถรู้สึกจะใสกว่าข้างนอกนะฮะ ก็ขอบคุณครับผม วันนี้วิกกี้ RPM Car Wash และ รถ Nissan Teana ปี สองพันสิบหก ขอลาท่านลูกผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ